ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ตอบคำถามประเด็นที่มีหลาย ๆ ท่านถามมานะคะ เขาบอกว่ามันมีข่าวนี้ออกมาค่ะ ไม่รู้เชื่อได้ไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเยียวยาบัตรคนจนเนี่ยรัฐเพิ่มให้อีกนะเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะอันเก่าเนี่ยเขาให้ถึงพฤษภาใช่ไหมคะ2งวดนะคะ รวมเป็น 2,000 นะ แต่เนี้ยข่าวใหม่มาบอกว่าเพิ่มอีกเดือนมิถุนายน 2,000 ซึ่งข่าวนี้นะคะหลายคนบอกเฮ้ยมันข่าวนี้จริงไม่จริงนะคะ มันเป็นข่าวปลอมแล้วค่ะ แต่มันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ จากผลนะคะการออกมาตรการเยียวยาโควิดล่าสุดของทางรัฐบาลนะคะ ก็สรุปออกมาได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็สรุปออกมาได้ดังนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด 9 มาตรการด้วยกันนะคะสำหรับโครงการแรกโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ เป็นการเพิ่มวงเงินให้ผู้มีสิทธิ์คนละไม่เกิน 3,000 บาทนะคะเขาจะใช้จ่ายไปแล้วไม่เกิน 150 บาทนะคะ แล้วก็เป็นออกคนละครึ่งโคเพนะคะประชาชนครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่ง ต่อมาโครงการเราชนะนะคะสำหรับเราชนะเนี่ยเขาจะเพิ่มวงเงินให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์อีกคนละ 2,000 บาท เขาก็จะจ่ายให้สัปดาห์ละ 1,000 นะคะ 2 สัปดาห์รวมเป็น 2,000 นะคะ ต่อมาโครงการม.33 เรารักกันอันนี้ให้กับผู้ประกันตนค่ะ ก็ให้อีก 2,000 บาท แบ่งจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ ก็ 2 สัปดาห์เหมือนกันได้รวมกันเป็น 2,000 ต่อมาโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 ค่ะ เป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนผู้ถือบัตรนะคะ โดยเขาจะสนับสนุนค่าครองชีพเดือนละ 200 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 และนอกจากนี้ก็มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ให้กลุ่มเปราะบางอีกนะคะ เพิ่ม 200 บาทต่อเดือนเช่นเดียวกันเป็นระยะเวลา 6 เดือน ต่อมาค่ะโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ เป็นรัฐจะสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนที่มาใช้จ่ายซื้อสินค้าเครื่องดื่มกับผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนไว้นะคะ โดยไม่เกิน 5,000 บาทต่อวันนะคะ สูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนค่ะ แล้วประชาชนก็จะได้รับ e-voucher คืนนะคะ นอกจากนี้ก็มีมาตรการบรรเทาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการลดค่าไฟค่าน้ำประปานะคะ ประเด็นนะคะที่คนเอามาพูดถึงก็คือมีข่าวลือว่านะคะรัฐจะเพิ่มเยียวยาบัตรคนจนให้นะคะของเราชนะนะคะ เพิ่มอีกเดือนมิถุนายนไม่พอต้องให้เพิ่มอีก 2,000 เดือนมิถุนายนคราวนี้บอกเลยว่าเป็นข่าวปลอมนะคะณวันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 64 รัฐยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเงินเยียวยาใดๆ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปหลงเชื่อข่าวนี้นะคะเงินยังได้เท่าเดิมคือเดือนพฤษภาคมก็จะได้ทั้งหมดนะคะได้ 2,000 บาท ส่วนประเด็นที่ทำให้คนเนี่ยออกมาพูดแบบนี้นะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเงินกู้อีก 700,000 ล้านบาท ซึ่งเงินกู้อีก 700,000 ล้านบาทเนี่ย เขาแบ่งเป็นเงินสำหรับให้คลังมาช่วยเยียวยาประชาชนอีก 4 แสนล้านบาท คนก็เลยเริ่มเอาเนี่ยเอานี่มาประติดประต่อกันเอาจะได้เงินเพิ่มนี่เดี๋ยวรัฐก็จะต้องให้เพิ่มอีก 2,000 แน่ เอามาเป็นข่าวเพื่อดึงดูดให้น่าสนใจนะคะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะ เราอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อ แต่ในท้ายที่สุดแล้วถ้าเงินกู้เพิ่มเขาจะให้เพิ่มอย่างไร เดี๋ยว Mommy Teenews จะนำข่าวมาแจ้ง ซึ่งเป็นข่าวจริงแน่นอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ